ถ้าสังคมไทยปล่อยให้รัฐบาลทำงานฝ่ายเดียวคงไม่สำเร็จ คนไทยทุกคนต้องผนึกกำลังมาช่วยกัน โดยเริ่มจากคนในครอบครัวก่อน ต่อจากนั้นคือคนในสังคมทั้งหมดต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้แก่กันและกัน ควรต่อต้านและประณามผู้ผลิตและผู้ค้ายาเสพติด รวมทั้งแจ้งให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการ ทำไมปล่อยให้ลูกหลานติดยา โดยไม่พาไปรักษาท่านต้องให้เวลาและให้กำลังใจในการฟื้นฟูลูกหลานที่ติดยา เพื่อให้เขากลับคืนมาเป็นคนที่มีคุณภาพของสังคม และเป็นกำลังของครอบครัวต่อไป พระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ วันพฤหัสบดีที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2554
ชาวตำบลเกาะโพของเราได้น้อมนำพระราชดำรัสของพระบรมราชินีนาถในเรื่องการต่อต้านยาเสพติดเราเป็น แม่งานในการ สืบเสาะหา ผู้ที่ติดยาเสพติด เพื่อจะเอามาบำบัดโดยมีวิทยากรจากกระทรวงนะครับ ทบวงกรมต่างๆซึ่งมีความสามารถในการที่จะ ฟื้นฟูบำบัดยาเสพติดให้กับ เยาวชนในหมู่ของเรานะครับในส่วนตรงนี้
มันเป็นโครงการที่ดีทำให้เยาวชนเนี่ยได้มีการตื่นตัวและมีการประพฤติตัวที่ดีขึ้นทางอบต.จะมีการ ต่อยอดโดยการที่จะเฝ้าระวังต่อเนื่องไปแล้วก็นำมีการฝึกอาชีพให้เยาวชนเพื่อที่เปิดโอกาสให้เขามากขึ้นค่ะ